สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาหาหน่อพี่น้อง เอาหน่อ มาเอาหน่อมื้อนี้ ห่างหายไปนาน บ่ได้มาถ่ายคลิปพี่น้อง โอ้ย มาเอาหน่อ มาเอาหน่อ โอ้ ได้ดันอ่อนมัน โอ้ย หักดังพวดพวดเลยพี่น้อง มาเลย มีหลายอยู่ มีหลายอยู่ กำลังขึ้นเลยท่านผู้ชม กำลังขึ้น กำลังขึ้น นี่แต่ปลายอันนี้ นี่อีก โอ้ โอ้ นี่แฮงใหญ่ ใหญ่เลยพี่น้องอันนี้ กำลังพวดพวดเลยพี่น้อง หักดังพวดพวดเลยท่านผู้ชม นี่ไปเอาเบื้องพุ้นอีก งามงามงามมื้อนี้ ต้มลวกจิ้มพริกพี่น้อง งาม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 เลยท่านผู้ชม พู้น มาเอาหน่อนี่ นี่อยู่นี่ อยู่นี่ก็มีหลายพี่น้อง เต็มเลย เต็มเลย เต็มเลยท่านผู้ชม มีแต่หน่องามๆทั้งนั้นเลยนี่ เห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ พวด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  นี่นี่อีกกำลังขึ้นนี่ อันใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม ลวกจิ้มพริก ยาวแล้วอันนี้ เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ท่านผู้ชม นี่ก็กำลังขึ้นท่านผู้ชม กำลังขึ้น กำลังขึ้น นี่หลายแหละ แป๊บเดียวเอง หัก ย้อนเอาเบิดแล้วบ่ มีบ่เนี่ย โอ้ นี่ก็มีตัวท่านผู้ชม เอานี่ก่อน เบิด เบิดบ่มุมล่ะ
นี่
ฮะ
จะหักเอาบ่ได้บ่ นี่ดิ
ฮะ โอ้ เบิ่ง เบิ่งสิเอา โอ้ย แตกสะ แตกสะพี่น้อง ลวกจิ้มพริก ลวกจิ้มพริก เต็มเลยพี่น้อง หน่อใหญ่ก็มี จะพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อใหญ่ ใหญ่คักเลยนะ สางออก สางออกมื้อนี้ สางให้เหลือสองสามลำ เหลือแต่หน่อเลยนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้ ที่เฮาสางออกมื้อนี้ นี่ เฮาสางออก ตัดออก บ่ต้องให้ไว้หลายพี่น้อง หน่อใหญ่ หน่อใหญ่นี่ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ สางออกมื้อนี้ ปล่อยไว้แต่พุ้นก็มี เห็นบ่พี่น้อง หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ แต่หน่อใหญ่เลยท่านผู้ชมเอ้ยนี่ โอ้ คัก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  หลายหลายหลาย ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ที่เฮาตัดออก เฮาสางออกเลยพี่น้อง ปะไว้สามลำ กอนี่ กอนี่ปะไว้สามลำพี่น้อง ต้นมันกำลังแตกก็มี หน่อกำลังขึ้นใหม่ หลายหลาย กำลังขึ้นใหม่หลายอยู่ หน่อไม้นี่มันสิออกตลอดเลย เห็นบ่ท่านผู้ชม โอ้ โอ้ย หลายเลยนี่ เห็นบ่นี่ ที่เฮาสางออกมานี่ หน่อไม้ใหญ่นี่ หน่อใหญ่ โอ้ย กอพุ้นก็มี กอพุ้นพี่น้อง ที่เฮาสางออก นี่ที่เฮาเอามาพี่น้อง เฮาตัดออกมันเกะกะ เฮาตัดออกนี่ โอ้ ใหญ่คักเลยนี่ เห็นบ่ ประมาณ 3 โล 3 โลได้อยู่เนาะนี่ เฮาตัดออก นี่พาพี่น้องไปเบิ่งกอนั้น กอนั้นก็มีอีก มันมี ที่เฮาตัดออก เฮาสางออกมานี่ <laughs> ตัดออกลงสระมันเบิด <laughs> สองสามอันพี่น้อง สองสามหน่อนี่ เห็นบ่ ตัดออกให้มันแตกใหม่เด้นี่ ที่เฮาตัดออก มันจะต่อมันไว้สองลำอันนี้ นี่กำลังแตก กำลังขึ้นมา เห็นบ่พี่น้อง หลายอยู่เด้นี่ ยังขึ้นมาอันน้อยๆ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ อันนี้ก็มีเด้นี่ ใช่เลย นี่กำลังขึ้นนี่ก็ โอ้ ฟังพุ้น ตัดลงสระเลยนี่ หงายท้องลงสระเลยพี่น้อง เอาไม้มันออกมาเผาถ่าน โอ้ แล้วมันก็สางออกอีก เอาสางหน่อไม้ สางให้มันแตกจะได้เอาง่าย สางมันออก มันจะได้เอาง่าย เวลากินมันจะได้ง่ายพี่น้อง ເວລາເຮົາກິນມັນຊິໄດ້ງ່າຍ. ນີ້ເອົາມາເຜົາຖ່ານ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງຖິ້ມ ເຮົາກໍເອົາມາເຜົາຖ່ານຕໍ່ເລີຍ. ຖ່ານໄມ້ໄຜ່ ຍ່າງໄດ້ ຍ່າງໄດ້ ຍ່າງໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຖ່ານໄມ້ໄຜ່. ນີ້ເຮົາໃສ່ເຄື່ອງນ້ອຍຕັດນີ້ ໃສ່ເລື່ອຍເຄື່ອງນີ້ຕັດມານີ້ ຕັດສາງກໍໄຜ່ອອກ. ນີ້ຊິເອົາໄປລວກເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄຜ່ລວກອັນນີ້ ໄຜ່ລວກ ໄຜ່ລວກ. ນີ້ເຮົາກໍມາສາງອອກອີກ ຊິຕັດກ້ອນນີ້ອີກເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ຍ ກໍມີໜໍ່ໜຶ່ງເດ້ ຢ່າງງາມເລີຍນີ້ ເຫັນບໍ່? ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ. ເອົາ ງາມແຮງ ງາມແຮງ. ໄຜ່ລວກ ໄຜ່ຕົງ ໄຜ່ໃຫຍ່ມີໝົດ ໝົດແລ້ວບໍ່? ໃສ່ເລື່ອຍເຄື່ອງຕັດອອກ <coughs> ເອົາເລື່ອຍເຄື່ອງໂຄ່ນອອກເລີຍເດ້ນີ້ ໂຄ່ນອອກເລີຍ ມັນຕິດສາຍໄຟ ຕິດສາຍໄຟກໍໃສ່ເລື່ອຍໂຄ່ນອອກທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ຮົກຕຶບຂະໜາດເລີຍ ຮົກເປັນຮົກເລີຍປ່ານີ້. ອັນນີ້ສາງແລ້ວລະ ເວລາໜໍ່ມັນຂຶ້ນມັນຊິໄດ້ເອົາງ່າຍ ເຮົາບໍ່ເອົາສາງອອກ ມັນຮົກຫຼາຍ ມັນຮົກຫຼາຍກໍສາງອອກ ຮົກຫຼາຍກໍສາງອອກທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ເຮົາສາງແລ້ວແຫຼະມື້ນີ້ ສາມກໍມື້ນີ້ ສາງໜໍ່ໄມ້ສາມກໍເບິດມື້ເລີຍ ສາງເບິດມື້ເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ໜໍ່ໃຫຍ່ ໜໍ່ບັກໃຫຍ່ເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຢ່າງງາມເລີຍ. ນີ້ເຮົາຊິເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ອີກສອງສາມໜໍ່ ສາງອອກ ມັນຈະໄດ້ແຕກຫຼາຍໆທ່ານຜູ້ຊົມ ໜໍ່ມັນຈະໄດ້ແຕກຫຼາຍ. ສາງອອກແບບນີ້ ສາງອອກກໍລົງສະເລີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ໄວ້ພົບໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບຕໍ່ໄປ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.